สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้เอาว่าวมาทดสอบครับ หลังจากทำเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานก็ว่าจะทดสอบแต่ว่า ลมไม่มีครับ <laughs> ลมไม่มีครับ พอเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหพายุเข้าครับฝนตกมาครับ นี่ครับฝนตกครึ้มเลยครับทำให้แบบอากาศวันนี้ไม่ร้อนมากครับ มีลมอยู่ครับ พอมีลมอยู่ครับนี่ครับ นี่ลมไม่แรงครับนี่ครับ สายเบาครับ สองห้อง154 เซนครับนี่ครับ สายเบาครับนี่ครับสนูใบตาลครับก็ อาจจะไม่ดังเท่าไหร่ครับสนูครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวต้องหา ใบพลาสติกและของบางๆครับ เรามาทดสอบกันเลยครับว่าจะขึ้น หรือเปล่าครับ สายเบาครับ โอ้ลมครับรอลมครับ ลมไม้มาครับ สายเบาครับเอาครับมาแล้วครับลมครับ ไปครับ ไปแล้วครับ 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 สายเบาครับ สายเบาครับสายเบาจริงครับ เบาจริงครับ ลมเบามากครับ ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ครับ ขึ้นอยู่ครับ ครับ โอ้สายเบาไม่ต้องใส่หัวครับนี่ครับขึ้นดีมากครับ โอ้ใส่หัวแล้วหัวพับลงครับก็เลยเอาหัวออกเลยไปเลยครับ มันหนักหัวครับ นี่จะ <laughs> พับลงอีกหรือเปล่าครับไม่รู้ครับ ไม่ใส่หัวแล้วครับนี่ครับ เมื่อกี้ปล่อยใส่หัวแล้วขึ้นไปสูงแล้วพับลงครับ แหมแล้วก็ไปกินข้าวนะครับ ก็เลยรีบเลย ก็เลยมาแก้ใหม่ไม่ใส่หัวครับไม่ใส่สนูเลยครับ สายเบาจริงครับ สายเบาไม่ใส่หัว โอ้ยครับทำว่าว ต้องคอยดึงครับ คอยดึงครับคอยดึงครับ ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะลมดีครับ แล้วว่าไม่ใส่หัวว่าจะสายเบาโหคงเบามากครับ หัวยังใส่หัวไม่ได้ครับนี่ ขนาดให้หนักกูดแล้วครับนี่ครับ นู่นครับ ขึ้นดีมากครับไม่ใส่หัวครับ ว่าวสองห้องไม่ใส่หัวเลยครับ ใส่หัวไม่ได้ครับหัวไอ้ทิ่มลงครับ เพราะว่าเอาขึ้นสูงไปหัวก็จะ ทิ่มลงครับ นี่ครับขึ้นดีมากครับ เอาไม่ใส่หัวครับ ครับนี่ครับ <laughs> ไม่ใส่ธนูแล้วนิ่งเลยครับนี่ครับ ถ้าไม่ใส่ธนูเลยครับเนี่ยว่าไม่ใส่ธนูไม่ใส่หัวครับถ่วงหัว คิดว่ามันจะ กินหัวไม่กินหัวครับว่าวปีก่อนนี่ ไม่กินหัวครับ แหมไม่ใส่ธนูก็ได้ครับ ก็ดึงอยู่ครับดึงนิดหน่อยครับว่าว154 เซนครับ ไม้ก็ไม้ พ่อผมเหลาไว้ทำไซครับผมก็เลยเอา <laughs> มาทำซะเหลานิดนิดหน่อยปรับนิดหน่อยครับ ก็เลยมาทำเป็นว่าวสองห้องซะเลยครับสายเบาครับ สายเบาเล่นลมร้อนครับ ขึ้นดีมากครับ ถ้าใส่ธนูคงจะถ่วงตัวนิดหน่อยมันหนักแล้วก็ ใส่หัวธนูน้อยครับธนูเล็กครับ ทำธนูเล็กใส่อยู่ครับใส่ธนูเมื่อกี้มันรู้สึกมันใหญ่ไปครับ มันขึ้นได้อยู่ครับขึ้นไปแล้วก็มันหัวมันพับครับ หัวมันพับลงครับ นี่ก็ไม่มีอาการหัวพับเลยครับ ขึ้นไปได้สบายเลยครับนี่ครับ ขึ้นดีนะฮะครับขึ้นชันขึ้นดีครับ เนี่ยว่าสองห้องสายเบาครับ154 เซนครับ เดี๋ยวจะไปผูกไว้สักหน่อยครับ ลมกำลังแรงครับนะครับ สู้ลมแรงไว้หรือเปล่านะครับลมก็โชกแรงมา สู้ไหวครับ สู้ไหวสู้ไหวครับ นี่ก็อย่างเดียวนี้ต้นไม้ต้นนี้ครับนี่ ยูคาต้นมะขามแล้วก็ต้นไอ้ถ่อนนี่ครับนี่สามต้นนี้ครับ ไปทางโน้นก็ยูคาครับแล้วต้นบกอีกครับ แล้วก็ต้นกระโดนอีกโอ้โหครับมีหลายต้นไม้ครับ location เราครับ <laughs> ลมไปทางทิศ ทางทิศเหนือเฉียงตะวันตกหน่อยครับ แต่ถ้ากลางคืนก็ลมจะไปไอ ทิศเหนือเฉียงตะวันออกครับ นี่ลมชอบลมอย่างนี้ไปทางนี้ครับเพราะว่ามันจะไม่ขวางทางครับ ไม่ขวางทางไม่ขวางไอสายไฟฟ้าครับทางโน้นมันสายไฟฟ้าครับ ทางทิศตะวัน ทางทิศเหนือเฉียงตะวันออกนี่มัน ไฟฟ้าทั้งนั้นครับแล้วบ้านคนด้วยครับถ้าไปทางทิศตะวันตกนี่ สบายครับถ้าตกต้นไม้ไม่เป็นไร <laughs> ค้างต้นไม้ไม่เป็นไรครับ ขอให้โดนบ้านคนแล้วก็เสาไฟฟ้าแล้วกันครับ ครับดูมุมอื่นบ้างครับ ครับนี่สโนครับ <laughs> ต่อสโนทิ้งแล้วครับนี่ครับ โอ้นี่ครับว่าวเราครับนี่ครับ นู่นว่าวเราครับ โอ้ยครับขึ้นสูงเลยครับนะครับปล่อยเชือกไปประมาณนัก100 กว่าเมตรครับเกือบ200แล้วครับ แม่เชือกเล็กในหนึ่งก็ไม่รู้ได้กี่เมตรครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สองห้องถอดหางครับหรืออีกุดครับ154 เซนครับสายเบาครับไม่ใส่ธนูครับ มาดูว่าวเองครับมุมนี้ครับ เมื่อกี้ย้อนแสงไปหน่อยครับนี่ครับว่าวเราครับ นี่ครับ นี่ครับขึ้นดีครับ ลมเริ่มเบาแล้วครับ ลมมาเป็นพักครับ ครับมาดูมุมนี้ของว่าวครับนู่นว่าวครับ นู่นว่าวครับ นู่นครับปล่อยว่าวปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้ทั้งวันครับถ้าไม่ลงครับให้ลงเองเลยครับ เป็นไม่ได้สิต้องเอาลงครับเดี๋ยวเอาลงอีก ชั่วโมงหนึ่งจะเอาลงครับ นี่ครับทดสอบแล้วครับไม่ใส่หัวก็ขึ้นได้ครับนี่ครับ นี่ครับมุมใกล้ๆบ้านครับ ครับเดี๋ยวว่าเอาว่าวลงกันครับ โอ้ว่าวขึ้นสูงมากครับ นั่นครับว่าวครับโอ้ นั่นครับ ลมดีครับลมดีลมแรงครับนี่โอ้ว่าวขึ้นสูงเลยครับนี่ครับ โอ้ ปล่อยไว้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาว่าวไอ้ โอ้โหลมแรงครับวันนี้ครับจะเอาว่าวไอ้จุฬามาทดสอบครับวันนี้ครับ เดี๋ยวใส่ธนูครับแต่ธนูทำไม่ค่อยดังครับ ทำธนูไม่ค่อยดังครับธนูไปตาลครับ รู้สึกว่ามันจะ ธนูไม่ถึง100เซนครับคันไม่ถึง100 เซนมันก็เลยดังยากครับต้อง110หรือ120 เซนขึ้นไปครับคันธนูครับ ถึงจะไม่ต้องแบบขูดครับรู้สึกว่าใบมันจะ ทำต่ำกว่า100เนี่ยใบมันหนาครับมันไม่ดังครับ ดังจะดังไม่ดีครับกินลมเบาไม่ได้ครับ นี่ครับลมดีมากครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเย็นๆจะ เอาจุฬามาทดสอบครับ เย็นเอาจุฬามาทดสอบครับ โอ้โหนิ่งมากครับ ผม ปีกมัดปีกมาด้วยครับดึงปีกมาด้วยครับกลัวมันพับ ก็เลยดึงปีก ปกติก็ผมก็ไม่ดึงครับพอดีมันปีกมันไม่โค้งครับ ว่าวตัวนี้ปีกไม่โค้งก็เลยดึงปีกครับ โอ้โหมดก็ตอม <laughs> มือถือครับ มือถือก็ร้อนครับโอ้โหนิ่งมากครับไม่ใส่หัวนะครับไม่ใส่ธนู ไม่ถ่วงด้วยหัวครับขึ้นได้เฉยครับว่าวครับ มันว่าวปีกอ่อนครับมันไม่กินหัวครับใส่ธนูแล้วหัวพับลงมาครับ ลมเบามันก็หัวพับลงมาครับ มันไม่ถอยตูดลงครับ ว่าวก็ต้องให้หนักตูดสักหน่อยมันหัวถึงจะไม่พับครับ นี่ครับนิ่งเลยครับนี่ภาพดีถอนนิ่งลมก็พอดีครับตีไปตีมาอยู่ลมครับแต่ว่า ก็พอแบบ ได้ครับใช้ได้พอขึ้นได้ครับ นี่ขึ้นชันแล้วครับนี่ครับ โอ้ชันไปไหนครับนี่ครับ ชันไปไหนครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับนี่ว่าวสองห้อง140 40 เอ้ย154เซนครับแม่ ติดจะ44เลยครับ154เซนครับ สายเบาครับ กินเบาได้สบายไม่ต้องถ่วงหัวครับ ไม่ต้องถ่วงหัวใดๆทั้งสิ้นครับ ขึ้นได้เฉยครับนึกว่าแต่ไม่ขึ้นครับ ลองปล่อยนึกว่ามันจะหมุนไม่หมุนครับ <laughs> ก็ไม่เคยผมก็ไม่เคยทำแบบ คิดว่าจะใส่หัวนิดหน่อยครับให้ใส่สโนเล็กนิดหน่อยครับ แต่ก็ ทำไปทำมาใส่หัวเข้าไป มันหัวพับครับ ก็เลยเอาสโนออกเลยครับ ลองปล่อยดูเอาขึ้นเฉยครับแล้วก็ไม่หมุนด้วยครับ คิดว่ามันจะมีอาการหมุนเล็กน้อยเพราะไม่มีหัวครับ นี่ครับ นี่ครับ ลมก็โชกแรงครับวันนี้ครับ นี่ครับ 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 <laughs> สองห้องถอดหางครับ สองห้องถอดหาง สายเบาครับสายเบาครับกินลมเบาครับ กินลมเบาได้ครับ ผมจะวางไว้ตรงไหนครับ นี่ครับ สองห้องถอดหางครับ154เซนครับนี่ครับสายเบาจริงครับ นี่อกก็หาอกแบบเบาๆครับ หาไม้ไอ้ ไผ่เลี้ยงครับแต่ตรงนี้มัน นี่ครับผมไม่ชนตรงนี้ครับชนกับไอ้ พัดลมแตกหักเลยครับผมก็เลยเอามาซ่อม มันก็เลยติดแล้วมันดูไม่เท่ากันครับ นี่ผมเอาเชือกมาดึงครับกวนพับลงเอาเชือกมาดึงครับนี่เชือกฟางมาดึงครับ เดี๋ยวขึ้นได้อยู่ครับโอเคครับคลิปนี้เขาจบเพียงเท่านี้ครับมาทดสอบว่าสองห้องไม่ใส่หางครับ ไม่ใส่หางไม่ใส่หัวครับ ขึ้นดีมากครับสายเบาครับ คลิปนี้เขาจบเพียงนี้ครับกราบขอบคุณนะครับที่รับชม และติดตามครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ